เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
คือพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่สสในเขตนี้ไม่เป็นไรนะคะเราไม่ได้เกี่ยงเลยเพราะประชาชนคนไทยเนี่ยคือคนไทยเหมือนกันเราเลยไม่ได้ไม่ได้เกี่ยงงอนว่าพื้นที่นั้นอ่ะใครเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ไหนลำบากเราอยากไปดูแลเราอยากจะไปก็คือเราก็ไปเลยในสถานการณ์ การระบาดของโควิดเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนี่ยทำงานกันไม่ค่อยได้ถูกปิดกิจการถูกให้หยุดงานค่าใช้จ่ายมันยังคงมีต้องกินต้องใช้เราก็เลยลงพื้นที่ไม่ว่าจะมอบถุงยังชีพหรือว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลาสดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราไปช่วยอย่างสม่ำเสมอ
ประเทศไทยไม่เคยสิ้นคนดีเลือกนายกคนดีพรรคเสรีรวมไทย ปณิธานหาญกล้าอันยิ่งใหญ่พร้อมนำพาชาติไทยให้ก้าวไกลอย่างยืนยง จะรวมจิตรวมใจไทยทั้งชาติสร้างประเทศให้องอาจเสริมสร้างชาติให้มั่นคง ชาติศาสนากษัตราเทิดไว้สูงส่งประชาธิปไตยให้ดำรงคงคู่ฟ้าสถาพร เลือกคนกล้าเลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย